สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง 35 มม พากย์เสียงในฟิล์มเรื่อง กำนันช้อง เป็นหนังที่สร้างอิงจากชีวิตจริงของกำนันช้อง กำนันคนดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่สมัยนั้นถูกลอบยิงเสียชีวิตในรถยนต์นะครับ เป็นข่าวครึกโครม แล้วก็มีการนำมาสร้างเป็นหนัง เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2522 นะครับ ที่โรงหนังเพชรเอ็มไพร์ โรงหนังเมโทร แล้วก็เจ้าพระยา ส่วนภาพนี้บอกว่าเป็นลูกๆของกำนันช้องนะครับ ตัวจริงนะครับที่มาร่วมแสดงภาพยนตร์ด้วยนะครับ และนี่ก็คือวันนี้ที่ยังเหลือของหนังเรื่องกำนันช้องนะครับซึ่ง คุณสมบัติเมทะนีรับบทเป็นกำนันช้องคล้ายคลึงนะครับ ก็เป็นภาพนิ่งจากเรื่องย่อหนังนะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับ ส่วนฟิล์มภาพยนตร์เรื่องกำนันช้องนั้นปัจจุบันยังตามหาไม่พบนะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้ไม่เคยออกเป็นม้วนวิดีโอเทปนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของกำนันช้องก็จะเหลือภาพนิ่งแหละครับที่ให้เราดูนะครับเพื่อระลึกถึงหนังเรื่องนี้นะครับ สำหรับผมเองนั้นสมัยที่ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีโอกาสได้ดูเพียงครั้งเดียวนะครับ ยังจำได้เลยนะครับ สมัยที่มีการประกาศสร้างหนังเรื่องกำนันช้องนั้น ข่าวกำนันช้องถูกยิงตายนั้นเป็นข่าวครึกโครมนะครับ แล้วก็ มีคนเอาไปล้อเลียนนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ที่กำนันช้องนั่งนะครับว่า ไม่เป็นเหมือนสโลแกนที่โฆษณานะครับ ภาพนิ่งที่ท่านดูอยู่นี้เป็นภาพที่รวมมาจากหนังสือดาราหลายเล่มนะครับ มีทั้งเป็น เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ แล้วก็ บางส่วนที่เป็นเรื่องย่อหนังนะครับเขาจะย่อเกือบจบนะครับ ให้คนได้อ่านแล้วก็ไปดูหนังนะครับ ภาพบางครั้งก็จะใช้เป็นภาพชุดเดียวกันที่นำมาเผยแพร่เพื่อการโฆษณา สมัยนั้นสื่อโฆษณายังไม่แพร่หลายนะครับ ทีวีตามต่างจังหวัดนั้นยังไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยโฆษณาจากนิตยสารหนังสือบันเทิงนะครับจำพวกโลกดาราจักรวาลดาราภาพยนตร์บันเทิงนะครับ ซึ่ง จะลงข่าวเกี่ยวกับหนังที่จะฉายล่วงหน้าประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อให้คนดูตัดสินใจดูนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ยอดฮิตในสมัยนั้นก็คือการฟังละครวิทยุนะครับ เพราะว่า จะมีการนำหนังที่จะฉายนั้นไปสร้างเป็นละครวิทยุไปออกอากาศให้คนฟังก่อนนะครับ นั่นก็เป็นวิธีการทำโฆษณาหนังไทยในสมัยก่อนนะครับ ที่จะสื่อสารไปถึงผู้ชมนะครับ น่าเสียดายนะครับ ถึงวันนี้กำนันช้องไม่มีให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีหนังไทยอีกหลายเรื่องนะครับที่ ยังตามหาดูไม่ได้นะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า ไม่มีหนังแล้วทำไมเอาภาพนิ่งแบบนี้มาลงนะครับ ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่า เพื่อเป็นการทำให้ข้อมูลประวัติศาสตร์หนังไทยนั้นยังคงอยู่นะครับ ไม่เช่นนั้น หนังที่ไม่มีฟิล์มเหลือหนังที่หายสาบสูญ จะไม่มีใครพูดถึงอีกเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หนังไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ